สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับท่านที่ยังไม่รับชมคลิปนะก่อนหน้านี้ 1-2 คลิปนะครับพูดถึงว่าพระรัตนตรัยเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรสูงสุดนะครับและอีกคลิปหนึ่งนะครับหลักการปฏิบัตินะต่อพระรัตนตรัยที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเมื่อ เรา ศึกษานะคำสอนจากครูบาอาจารย์นะที่ยังมีชีวิตอยู่นะตำรับตำราที่ครูบาอาจารย์สอนมานะถ้าเกิดความขัดแย้งกับพระไตรปิฎกเนี่ยนะเราจะเชื่ออะไรก่อนนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาพูดต่อว่าพระธรรมก็มีอยู่แล้วนะครับว่าพระธรรมหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย นะในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยมีอยู่แล้วนะ พุทธเจ้าเนี่ยเข้าถึงพระสัทธรรมความจริงนั้นจริงๆพระสัทธรรมเนี่ยมีอยู่ก่อนพระเจ้าตรัสรู้อีกนะครับอริยสัจสี่เนี่ยมีอยู่ก่อนแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่มีผู้ค้นพบนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ค้นพบผู้เข้าถึงก่อนนั่นเองนะเมื่อพระพุทธเจ้าค้นพบเข้าถึงก่อนเนี่ยนะพระองค์จึงเป็นสิ่งเดียวกับพระสัทธรรมความจริงนั้นนะพระองค์ก็มาสอนให้เหล่าสาวกทั้งหลายเข้าถึง เมื่อเหล่าสาวกทั้งหลายเข้าถึงนะครับก็บรรลุเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอริยบุคคลนั่นเองนะครับ และเมื่อพระเจ้าปรินิพพานเนี่ยพระองค์ได้ประทานคำสอนของพระองค์ไว้ให้เป็นศาสดาแทนต่อไปนะไม่ได้มอบหมายให้พระสงฆ์รูปไหน นะเป็นศาสดาแทนพระองค์ต่อไปเพราะพระองค์คงทราบดีนะครับเพราะว่าความคิดเห็นของพระอริยสงฆ์ก็ดีพระอรหันต์ก็ดีเนี่ยก็ยังมีความเห็นบางอย่างบางประการที่แตกต่างกันหรือเป็นเรื่องของการสอนคำอธิบายที่แตกต่างกันนะพระองค์จึงให้ถือนะคำสอนของพระองค์เนี่ยเป็นศาสดาแทนต่อไป เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ยทำให้พระอรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ยได้รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้านะในที่ต่างๆในเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆในบุคคลต่างๆไว้นะครับนะในพระไตรปิฎกนั่นเองนะซึ่งสืบทอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ นั้นพระธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยจึงมีคุณค่ามากนะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่แผนที่นะครับยังไม่ใช่ของจริงนะเพราะของจริงเนี่ยบอกแล้วมีอยู่แล้ว นะพระสัทธรรมของจริงเนี่ยมีอยู่แล้วนะไม่ขึ้นกับกาลเวลาพระพุทธเจ้าเข้าถึงก่อนตรัสรู้ก่อนจึงมาประกาศสอนมันคำสอนของพระองค์ในที่ต่างๆในบุคคลต่างๆเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่รวบรวมในพระไตรปิฎกเนี่ยจึงเป็นเสมือนแผนที่ที่พระองค์ได้บอกทางเอาไว้นั่นเอง คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย นะพระสงฆ์สาวกทั้งหลายนะซึ่งมีสงฆ์สมมุติก็มีนั้นการออกบวชใส่เครื่องแบบเนี่ยเขาเรียกว่าสงฆ์สมมุติยังไม่ใช่เป็นพระอริยสงฆ์ที่แท้จริง พระอริยสงฆ์ที่แท้จริงวัดกันที่จิตใจนะผู้ใดบรรลุมรรคผลเนี่ยนะก็เรียกว่าเกิดมรรคจิตผลจิต นะที่ก็เรียกว่าในบทสวดนะที่เรียกว่ามรรค4ผล4นิพพาน1นะเพราะฉะนั้นคู่บุรุษนะ4คู่เรียงตัวบุรุษได้8บุรุษนั่นแหละนะในคำสวดนั่นแหละครับนะความหมายก็คือนั่นแหละครับคืออริยสงฆ์สาวกนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ผมชวนถามในคลิปนี้คือพระธรรมก็มีอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราตรัสรู้สอนมาถ่ายทอดมามีอยู่แล้วบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นแผนที่ นะจริงๆก็คือถ้าเราไปปฏิบัติตามแผนที่นั้นน่ะปฏิบัติได้ถูกทางจริงๆอ่ะเหมือนคนเอาแผนที่ไปเดินทางน่ะ ถ้าปฏิบัติถูกทางจริงๆเนี่ยก็สามารถบรรลุธรรมได้นะไปถึงความจริงนั้นได้เหมือนกันนะคำถามก็คือพระสงฆ์สำคัญอย่างไรล่ะพระสงฆ์ที่ใส่เครื่องแบบเนี่ย ก็ต้องบอกสำคัญนะครับนะเพราะว่าพระสงฆ์นี่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนโรงเรียนอ่ะนะเหมือนโรงเรียนสอนนะเพื่อจะไปมรรคผลนิพพานอ่ะ นะเพราะฉะนั้นพระสงฆ์ที่อยู่ในเครื่องแบบเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในเครื่องแบบนะเพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติจริงๆนะฝึกฝนจริงๆเนี่ยนะก็มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยได้มากกว่าคนที่ไม่ใส่เครื่องแบบอันนี้กันว่ากันตามเหตุผลนะครับ มันพระสงฆ์จึงสำคัญในแง่ที่ว่าเอาความจริงในแผนที่ เอาแผนที่มาสร้างความจริงในจิตใจนะให้เกิดขึ้นถ้าสามารถสร้างความจริงนะจากแผนที่นะเข้ามาประดิษฐานในจิตใจเกิดมรรคผลในจิตใจได้ก็เรียกว่าบรรลุธรรม นะเป็นพระอริยสงฆ์สาวกขั้นใดขั้นหนึ่ง นะจะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพยานนั่นเองนะที่จะทำให้การเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยตั้งมั่นนะไม่ใช่มีแต่ความจริงในแผนที่นะแล้วก็ไม่รู้ว่าแผนที่นั้นใช่หรือไม่ใช่นะมีไปถึงได้จริงหรือไม่จริงนะเพราะฉะนั้นความสำคัญจึงต้องไปคู่กันและเมื่อไปถึงแล้วต้องมาเผยแผ่ยืนยันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ